เชื่อไหมว่าระบบการศึกษาที่ดีจะช่วยให้ประชากรของเรานั้นลดอัตราการนอกใจการเป็นชู้ได้จริงๆ แต่ปัญหาคือจะมีใครแชร์ไปถึงผู้เกี่ยวข้องช่วยกันแชร์และรณรงค์มันอย่างนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้มีงานวิจัยที่มีใครไม่รู้ส่งมาให้ครูบอกว่า เออเขาวิจัยว่าประเทศไทย เป็นเป็นโพลหรือสักอย่างประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีอัตราการนอกใจการมีชู้สูงมากๆอันดับต้นของโลกเลย ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องน่าภาคภูมิใจ แล้วทำไมครูถึงบอกว่าการศึกษาช่วยได้ การศึกษาระบบครูใช้คำว่าระบบไม่ใช่วิชาความรู้ที่เราเรียน บางคนบอกว่าเออให้เรียนวิชาศาสนามากขึ้น จะได้รู้เออไม่ควรเอาวิชาศาสนาและจริยธรรมออกนะคะไอ้เรื่องศีลห้าเรื่องอะไรโอเค ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วทุกวันนี้เราก็เรียนวิชาพุทธศาสนา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ประเด็นทั้งหมด ประเด็นทั้งหมดมันอยู่ที่สภาพสังคมครูจะยกตัวอย่างไงเดียครูดูศึกษางานวิจัยอันหนึ่งเกี่ยวกับว่าทำไมญี่ปุ่นถึงได้เป็นประเทศที่มีบุคลากรมีประชากรที่มีคุณภาพสูงมากๆแล้วก็พัฒนาได้ดีมากๆแล้วประชากรของญี่ปุ่นนั้นเอ่ออย่างที่เราทราบกันดีว่าสะอาดเอ่อมีวินัยนะคะมีมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีนิสัยที่เรียกได้ว่าดีมากๆจริงๆแล้วมันไม่ใช่เกี่ยวกับเอ่อเชื้อสายอย่างเดียวแต่มันเกี่ยวกับระบบการศึกษาเขาด้วยค่ะคือเดี๋ยวจะหาว่าครูชมเมืองนอกว่าเมืองไทยไม่ดีแต่บางทีเราก็ต้องยอมรับนะว่าเรื่องมันเป็นความจริงนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเด็กที่ก่อนป สี่อันนี้ครูไม่รู้ว่าข้อมูลนี้อัปเดตหรือเปล่านะปัจจุบันนี้เป็นยังไงนะคะแต่เขาบอกว่าก่อนป สี่เนี่ยเด็กที่เข้าโรงเรียนเด็กที่ไปเรียนเนี่ยไม่มีการวัดเกรดไม่มีการสอบวัดผลเด็กไปโรงเรียนไปเอาความรู้ไม่ได้ไปเอาเกรดไม่ได้ไปแข่งกับใครแต่สิ่งที่เขาปลูกฝังให้เด็กญี่ปุ่นนะตั้งแต่อนุบาลเลยนะคะจนถึงป สี่นะไม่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 สอบไม่ไม่ไม่ข้าเก่งเองไม่เก่งข้าชนะข้าเหนือคนนู้นคนนี้เพราะไอ้ความรู้สึกเก่งไม่เก่งเอาชนะเนี่ยแหละมันทำให้คนคิดถึงความสำเร็จความชนะก็ฉันอยากได้ฉันก็แย่งเอาถ้าฉันเก่งฉันก็ได้เขามาถ้าฉันมีเสน่ห์พอฉันแย่งมาจากภรรยาเขาได้ฉันแย่งสามีเขาได้หรือฉันแย่งภรรยาคนอื่นได้ผู้ชายอาจจะแย่งก็ฉันเก่งเนี่ยอันนี้เป็นเกี่ยวกับการศึกษานะคะเกี่ยวกับสภาพสังคมอ่ะอืมที่ญี่ปุ่นเนี่ยเด็กเข้าไปถึงเขาให้ไปเรียนไปเอาความรู้และเขาจะสอนเด็กให้ระลึกถึงสิ่งแวดล้อมระลึกถึงเอ่อส่วนรวมสังเกตว่าเวลาไปไหนเขาจะให้นึกถึงคนอื่นๆเวลาไปซื้อของเนี่ยเขาจะไม่ไปมุงไปแย่งกันแต่เขาจะให้เข้าแถวแม้กระทั่งการขึ้นรถเมล์ก็ไม่ยื้อแย่งกันขึ้นรถเมล์เห็นไหมอย่างบ้านเราอ่ะพอรถเมล์มาปั๊บโอ้โหแบบมุงแล้วก็ใครที่แทรกตัวขึ้นไปได้ก่อนชนะนั่นเป็นสังคมแบบนั้นจริงๆของเขาจะแบบมีวินัยและให้เกียรติคนและที่สำคัญคือสิ่งที่เขาสอนตั้งแต่เล็กก็คือการเคารพการเคารพในผู้อื่น ซึ่งการเคารพในผู้อื่นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เรามีปัญหาเรื่องนี้ ประเทศเรามีปัญหาขึ้นเรื่องนี้ อะ ทำไมครูก็เห็นคนเขาเคารพกันไม่อะ สังคมไทยเรามีเคารพกันอยู่สองอย่างเท่าที่ครูสังเกตนะ เคารพเรื่องอาวุโส อืม ตามลำดับอาวุโส หมายความว่าอะ ป้า น้าอา หลาน อ่ะ ยกมือไหว้ อันนี้คือการแสดงความเคารพ เคารพหรือไม่เคารพไม่รู้ รู้แต่ว่าเป็นการแสดงความเคารพ นะคะ แต่จริงๆแล้วเรามักจะเคารพคนที่มีเงิน เรามีความเป็นวัตถุนิยมสูงมาก เราไม่ได้เคารพเพื่อนมนุษย์ในความเป็นเพื่อนมนุษย์ สังเกต เราจะรู้สึกว่าคนเนี้ยมีหน้าที่การงานต้อยต่ำกว่าเรา เรามีสิทธิ์จะวิจารณ์เขา เรามีสิทธิ์จะว่าเขาก็ได้ เออ นะคะ มันเหมือน เอ่อ ครูเคยได้ยินคนที่เขาพูดบอกว่าญาติเขาอะ เอ่อ ทำงานเป็น อะไรสักอย่างเหมือน เหมือนไป ไป ไปวิ่งวิน อ่ะ ไปวิ่งมอเตอร์ไซค์ เขาบอกว่า อะ จบตั้งเยอะทำไมไปทำงานนั้น เออ ทำไมไม่หางานอย่างอื่นทำที่ดี คือเนี่ยคุณไม่เคารพเขา เขาเลือก ที่จะทำอาชีพนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ชอบการเข้างานการตอกบัตร ไม่ชอบมีเจ้านาย ไม่ชอบ เขาชอบมีอิสระ แล้วเขาก็รายได้เขาก็โอเคอยู่ เขาอาจจะไม่ต้องการค่าครองชีพ ไม่ต้องการ เราต้องเคารพ เราไม่ควรไปบอกเขาว่าเขาไม่ควรทำงานนั้น เขาไม่ควรทำงานนี้ ทำไมเขาไม่ทำงานให้ดีกว่านี้ สังคมไทย สังคมของการไม่เคารพ แต่ของ เอ่อ คำว่าเคารพเนี่ย ของญี่ปุ่นเนี่ย เขาสอนให้เราเคารพมนุษย์อีกคนหนึ่งในฐานะมนุษย์ด้วยกัน เคารพในที่นี้ไม่ได้เคารพว่า อ๋อ ไอ้นี่มันแก่กว่าฉัน ฉันก็เลยต้องเคารพมัน มันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง ไม่ใช่ค่ะ เคารพในการตัดสินใจ ของเขา เคารพในวิถีชีวิตของเขา นึกออกไหม เหมือนเราเห็นว่าคนเนี้ยเขาวาดภาพขาย เราไม่ไปคิดว่า โอ๊ย วาดภาพจะได้สักกี่ตังค์ งานอย่างเงี้ยหรอก ไม่ เราต้องเคารพเขาในสิ่งที่เขาทำ เขาเลือกที่จะทำตรงนั้น ความเคารพเป็นสิ่งสำคัญ ความเคารพการให้เกียรติ การเห็นอกเห็นใจผู้อื่น การคิดถึงส่วนรวม นะ อ๋อ ที่ญี่ปุ่น ไม่มีภารโรง ไม่มีแม่บ้านทำความสะอาด นะคะ เด็ก ทุกคนเขาจะแบ่งก็เหมือนเหมือนสมัยก่อนที่เรามีทำเวรอะ เออ ตอนที่คุณครูเรียนสมัยเด็ก เดี๋ยวนี้แทบไม่มีทำเวรแล้วมั้ง เดี๋ยวนี้ก็คือเขาจะมี janitor มี มี มีภารโรง คือเขาจะมีการแบ่งหน้าที่ เด็กทุกคนจะต้องทำหน้าที่ แล้วก็ทำงานเป็นทีม รับผิดชอบอะไรได้ เขาเน้นเรื่องนี้ ก่อนเรื่องผลการเรียนค่ะ ป สี่ อ่ะ สิบขวบแล้วค่อยมา ค่อยมาทดสอบ ก่อนหน้านั้น เขาสอนเรื่องการอยู่ร่วมกับผู้อื่น อย่างเรียกว่า ร่มเย็น ผาสุก ให้เกียรติกันละกัน นี่คือเหตุผลที่เราสังเกตมาเราเห็นคนญี่ปุ่นเขาคารวะกันอ่ะ อันนี้ก็ก้ม อันนี้ก็ก้มมากกว่าอีก นี่ก็ก้มมากกว่า นึกออกไหม ยิ่งก้ม ให้อีกคนคือให้เกียรติเขา อืม นะคะ แต่สังคมไทยตัดภาพมาที่บ้านเรา เราจะก้มหัวให้คนมีเงินค่ะ คนมีเงินนี่ก้มแล้วก้มอีก เออ คนไม่มีเงินเชิดใส่ ทำไม ฮะ แบบมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการนอกใจ เกี่ยวสิ เกี่ยวตรงไหน เกี่ยวตรงที่ว่า การนอกใจคือการไม่ให้เกียรติและไม่เคารพ เข้าใจยัง ไม่เห็นอกเห็นใจ ไม่คิดถึงส่วนรวม โอ้ทุกข้อเลย นะ ถึงบอกว่ามันเกี่ยวกับการศึกษา ที่ ที่ญี่ปุ่นน่ะ เขาอัตราการนอกใจมีน้อยกว่าเรานะ อืม น้อยกว่าเยอะเลยอะนะ คือเราเนี่ย ไม่เคารพในภรรยา เราถึงมีคนอื่น นะ ผู้ชายไม่เคารพเลย เขาเป็นภรรยา เขามีศักดิ์เป็นภรรยา เขามีบท เขา เราควรจะมีเขาคนเดียว เคารพเขา นึกออกไหม นี่คือการเคารพ อืม ให้เกียรติ เขามีตำแหน่งเป็นภรรยา ไปไหนมาไหนต้องพาภรรยา ไปออกงาน ไม่ใช่เอากิ๊ก เอาเมียน้อยไปออกงาน นะ ต้องให้เกียรติภรรยาก่อน เนี่ย คือการเคารพ และการให้เกียรติ อืม ต่อมา การอยู่ร่วมกัน การไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน อืม เหมือนกับไอ้การแตกแถว เอ่อ เข้าแถวซื้อของอะไรอย่างเงี้ยฮะ การมีเมียน้อย ทำให้ครอบครัวเดือดร้อน ต้องให้บอกด้วยหรือ ผู้ชายบางคนนะ ไม่มีจิตสำนึก ยังบอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เห็นต้องเดือดร้อนใคร เด็กไม่เกี่ยว ลูกก็ส่วนลูกนะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวความสุขส่วนตัว ผมหา หาเงินให้ที่บ้านแล้วผมจะมีใครก็ได้ นะ บางคนมาคอมเมนต์โง่ๆนี่คือโดนแอดมินบล็อกไปแล้วนะคะ ไม่ใช่สิ คุณจะบอกว่าไม่เดือดร้อนไม่ได้ คุณทำร้ายครอบครัว ลูกเมื่อรู้ว่าพ่อมีเมียน้อย ลูกเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ ผลการเรียนตกเลยนะคะ เออ เขารู้สึกไม่ปลอดภัย เขารู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัว ทำไมพ่อมีคนอื่น พ่อจะทิ้งแม่ไหม แล้วพ่อ พ่อทิ้งครอบครัวไป พ่อแม่ แล้วพวกนี้เนี่ย เวลาจะหย่าจะขอมีบ้านเล็กบ้านน้อย จะพูดกับภรรยาว่า โอ๊ย ฉันจะรับผิดชอบเธอทุกอย่างนะ จะจ่ายโน่นนี่ ผู้หญิงไม่ได้ต้องการตรงนั้น ผู้หญิงต้องการความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบร่วมด้วย ไม่ใช่ว่ารับผิดชอบแต่ไม่ซื่อสัตย์ อืม หลายคนนะ พอหลอกให้ผู้หญิงหย่าโน่นนี่จะ จะโอนเงินให้ สุดท้ายก็ไม่ให้ สุดท้ายก็ไป ไปมีเมียน้อยก็ทิ้งหายไปเลย มันไม่เกี่ยวกับเงิน ไม่ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเงินอย่างเดียว ความรับผิดชอบหน้าที่ของสามี ไม่ใช่มีหน้าที่ให้เงินภรรยา ภรรยาไม่ใช่ลูกจ้าง ภรรยาเป็นมากกว่านั้น เป็นผู้เสียสละ ทิ้งอนาคตตัวเอง อาชีพการงานเงินเดือนดีๆ มานั่งเลี้ยงลูกมาเป็นแม่บ้าน ซึ่งไม่ได้มีอนาคตการเติบโตทางหน้าที่การงานแม่บ้านเลย ไม่ใช่ทำทำไปแล้วได้เป็นหัวหน้าแม่บ้าน ไม่ใช่ ทิ้งทุกอย่างมาแล้วเขาต้องได้รับการเคารพและให้เกียรติ และให้ความรู้สึกปลอดภัย อืม ถนอมน้ำใจ และความรู้สึกนึกถึงส่วนรวม ส่วนรวมคืออะไร ความสุขส่วนตัว สมมตินะ ความสุขส่วนตัว อ๋อ ไปตีกอล์ฟ โอเค เป็นความสุขส่วน ทุกคนมีความสุขส่วนตัวได้ ภรรยาความสุขส่วนตัวคืออะไร ซื้อเครื่องสำอาง ซื้อแป้ง เอ่อ ทาลิปสติกสวยๆ อ่ะ ความสุขส่วนตัว ความสุขส่วนตัวของลูกคืออะไร อ่ะ รถถัง เออ อ่า ของเล่น ตุ๊กตาบาร์บี้ สมมุตินะ เนี่ยคือ อันนี้คือความสุขส่วนตัวของแต่ละคน แต่มีแต่ความสุขส่วนตัวของเราต้องไม่ไปทำให้สมาชิก อ่า ในครอบครัวหรือว่าส่วนรวมนั้นเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ นึกออกไหม สมมติลูกเล่นตุ๊กตาบาร์บี้ แต่ลูกไปขโมยตุ๊กตาเพื่อนมา อันเนี้ยความสุขส่วนตัว แต่ทำ ทำให้ครอบครัวเสียหายตรงที่ว่า เออ นะ เขามาฟ้องพ่อแม่เรียกผู้ปกครองไป เอ่อ ทำไมลูกคุณเป็นขโมย อ่ะเนี่ยเสียหาย ถูกไหมคะ อืม หรือเนี่ยผู้ชายสามีเนี่ย ความสุขส่วนตัวของคุณ ฉันเลี้ยงครอบครัว ฉันให้เงินให้เขาใช้แล้ว ฉันจะมีเมียน้อย ฉันไม่ได้มามีต่อหน้าลูกเนี่ย ฉันไม่ได้เอา ฉันไปมีความสุขส่วนตัวของฉัน อืม มันไม่ใช่ เพราะความสุขส่วนตัวของคุณทำลายครอบครัว ทำลายความรู้สึกมั่นคงในจิตใจว่า ทำไมพ่อมีคนอื่น ทำไมพ่อนอกใจแม่ ทำไมพ่อหักหลังครอบครัว ทำไมพ่อไม่กลับบ้าน ทำไมพ่อเอา เอ่อ เงินไปเปย์ให้ผู้หญิงคนอื่น นะ อย่างที่ครูบอก ครูเคยเขียนโพสต์ไว้บางคนนะ กระเป๋าเมียน้อยใบละเป็นหมื่นนะ กระเป๋านักเรียนลูกเปื่อยแล้วเปื่อยอีกนะ ถลอกแล้วถลอกอีกนะ ไม่ซื้อใหม่ให้ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่สมควร มันทำให้ความสุขส่วนตัวของคุณทำลายความสุขส่วนรวมของครอบครัว ยังไม่ต้องนับถึงของสังคมเลยนะ อืม ดังนั้น เพราะว่าเราไม่ได้ถูกปลูกฝังเรื่องการนึกถึงเรื่องส่วนรวม อืม การนึกถึงสังคม สังคมส่วนรวม การนึกถึงคนอื่น ภาพรวมคือครอบครัวเป็นครอบครัว มันไม่ควรมีความสุขของฉัน ความสุขของเธอ ความสุขของเขา แต่มันควรจะเป็นความสุขของเรา ถูกไหม Family ความสุขของครอบครัว และอะไรคือความสุขของครอบครัว ความซื่อสัตย์ ความรู้สึกอบอุ่นใจปลอดภัยไว้วางใจได้ แม่ไว้ใจพ่อได้ พ่อไว้ใจแม่ได้ พ่อแม่ลูกไว้ใจกันได้ ถ้ามีการไว้ใจกัน เด็กก็จะรู้สึกว่า เออ แม่ พ่อ วันเนี้ยที่โรงเรียนนะ เพื่อนมันชวนดูดบุหรี่ด้วย เนี่ย หนูบอกว่าไม่เอา หนู แล้วเนี่ย แล้วมันบอกว่ามันตื้อมันว่าหนูเนี่ย มันบอกว่าหนูขี้ขลาด เอาว่าไงดีอะ เด็กมีอะไรจะมาปรึกษาพ่อแม่ เพราะเขารู้สึกว่าพ่อแม่เป็นที่ปลอดภัย นึกออกไหม เป็นที่ปลอดภัยคุยได้ทุกเรื่องและเราไม่มีการหักหลังกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่พ่อหักหลังแม่ แม่เสียใจ ลูกมองไม่เห็นใคร อย่างที่ครูเคยบอกในคลิปก่อนหน้านี้ว่าหลายคนเด็กหลายคนติดยาเสพติด เริ่มเข้าสู่วงการเสพติดมาจากความรู้สึกไม่สงบสุขในครอบครัว ความรู้สึกขาดความรัก ความรู้สึกนะ เอ่อ บ้านไม่ใช่ safe zone หลายคนบ้านไม่ใช่ safe zone ก็เลยออกไปแล้วก็ไปถูกเรียกว่าชักจูงนะ ทำอะไรไม่ ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบวิธีคิดเนี่ยสำคัญมาก ซึ่งมันไม่ทันแล้วสำหรับคนยุคนี้ Gen X Gen Y Gen อะไรเงี้ยไม่ทัน แต่รุ่นใหม่ เด็กรุ่นหลังๆ พอจะช่วยได้อยู่นะคะ ด้วยการปรับการไปดูการศึกษาที่ญี่ปุ่นนิดนึงนะคะ อยากฝากผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้อง ไทยแชร์ได้แชร์ไปถึง เอ่อ หน่วยงานที่ดูดูการศึกษาเนี่ยว่า อย่าเน้นให้เอาชนะกัน อย่าเน้นให้แข่งกันนะ เน้นให้แข่งกัน ใครสอบได้คะแนนมากกว่ากัน คนนั้นเก่ง ใครชนะคนนั้นเก่งไม่ค่ะ ให้นึกถึงส่วนรวมเหมือนที่ญี่ปุ่น เออ นึกถึงใจเขาใจเราให้เกียรติคนนะคะ และอัตราการนอกใจจะน้อยลง เวลาในคลิปหมดแล้ว ใครต้องการปรึกษาครูนะคะ แอดไลน์มาจองได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 นะคะ